ระหว่างรอคิวแถลงนโยบาย รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลทำเรื่องหนึ่งครับ ไปพบองค์กรต่างๆเพื่อหารือว่าจะมีข้อเสนออย่างหนึ่งอย่างใด ในการให้รัฐบาลที่มาทำงานระยะสั้นแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่า อยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจติดลมครับ
ติดหล่มไม่พอฮะ
อืม
ยังเรื้อรังอีกต่างหาก
คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลย เปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ผ่านแอปปิ่นโตค่ะ
อืม
สแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียน สามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก
เรื้อรังแก้ยากนะเหมือนเป็น
ครับ
เป็นโรคโรคหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมานายกก็ตอนนี้ต้องบอกว่ากกลสามองค์กรสามหน่วยงานเนี่ยนายกและก็คณะ ทีมเศรษฐกิจเนี่ยไปพบไปรับฟังข้อคิดเห็นไปหารือแลกเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วฮะตั้งแต่สภาหอสภาอุด และถึงวันนี้องค์กรสุดท้ายในกกลก็คือสมาคมธนาคารไทยก็ได้แลกเปลี่ยนและมีข้อเสนอแนะออกมามากมายฮะ
อืม ข้อเสนอแนะหลายเรื่องครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับพวกเราทุกคน รัฐบาลมีเวลาจำกัดอยู่ที่จะหยิบข้อเสนอไหนไปใช้ตรงจุดที่สุด
มีสี่เดือนนะแต่ถ้าดูจากโจทย์
เออ
ของเศรษฐกิจไทยต้องบอกเศรษฐกิจไทยมีปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างหนักและเรื้อรังด้วย
ครับ
ทางของ แบงก์ชาติ
อืม
ซึ่งท่านผู้ว่าดรเศรษฐพุทธเนี่ยจะครบดำรงตำแหน่งครบในวันสิ้นเดือนกันยานี้จะครบเทอมแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
และก็ที่ผ่านมาก็ได้บอกได้ออกมาประเมินเศรษฐกิจไทยหลายๆเรื่องเหมือนกันนะ
อืม
อันแรกเลยปัญหาหนี้ของเราเนี่ย ทั้งหนี้ครัวเรือนและหนี้ธุรกิจเนี่ยรุนแรงมากและวันนี้ในกกลนายกก็บอกว่าคุยเรื่องนี้ในในทางสมาคมธนาคารไทยก็คุยเรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยแหละ
นี่ประธานสมาคมธนาคารเตรียมเรื่องนี้ศึกษาเรื่องนี้มีข้อเสนอแนะเลยทำไมครับ
นี่ ครัวเรือนไทย
เหตุเพราะว่าครัวเรือนไทย มีหนี้อยู่
สองถึงล้าน
มีทั้งหมด สองถึงสาม ล้านครัวเรือนเนี่ย
รายจ่ายสูงกว่ารายได้
เนี่ยทั้งหมดเอางี้แล้วกันครัวเรือนไทย
เอ็น พี แอล เอส เอ็ม อี เจ็ดจุดหก
ธุรกิจขนาดใหญ่
สามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า เอส เอ็ม อี หนักมากนะ
หนักมาก
เอ็น พี แอล หนักมากนะนี่เสีย
ธุรกิจขนาดใหญ่มีแค่สัดส่วนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย แต่รายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
สะท้อนอะไรฮะสะท้อนว่ามีความเหลื่อมล้ำของโครงสร้างนี้โครงสร้างเศรษฐกิจ
ใช่ บอกเราบอกว่า จนน่ะกระจาย
ครับ
รวยนะมันกระจุกอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองอ่าพี่วี
เออ แล้วก็ตอนก่อนหน้านี้แบงก์ชาติก็ได้เสนอเหมือนกันว่า ทางออกด้านการเงินเนี่ยกลไกค้ำประกันสินเชื่อ
อืม
เพื่อลดความเสี่ยงให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงเงินทุนที่ผ่านมาก็บอก
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ย การเข้าถึงเงินทุนนั้นลำบาก
ครับ
ถ้าเสนอให้มีการค้ำประกันในตรงนี้อาจจะช่วยพัฒนาข้อมูลเครดิตทำให้ธนาคารประเมินความเสี่ยงได้ดีขึ้น
อ่า อ่า
ใช้เรื่องของไอ้การประเมินความเสี่ยงปรับดอกเบี้ยตามความเสี่ยงผู้กู้
อ่า
ดึงลูกหนี้นอกระบบกลับเข้าสู่ในระบบการเงิน
อ่า
ภาครัฐเอกชนทำอะไรบ้าง ภาคเอกชนต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นหลักหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจถ้าเอกชนขับเคลื่อนตามปกติมันจะช่วยได้เยอะ
อืม
ภาครัฐต้องทำหน้าที่สนับสนุนไม่ถ่วง
อืม
ลดอุปสรรคธุรกิจรายย่อยและ เอส เอ็ม อี
ครับ
มุ่งสร้างรายได้ให้ครัวเรือนและธุรกิจลดหนี้อย่างยั่งยืนนี่
นี่คือข้อเสนอของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มองเห็นจุด
ครับ
คราวนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินบุกไปทั้งสภาอุตสภาหอและสมาคมธนาคาร
สภา
ไปมองเห็นปัญหาหมดแล้วพี่วี
เอาสภาอุดก่อนพี่โอมีอะไรบ้าง
สภาอุดบอกว่าช่วยหน่อยเถอะหากรรมวิธีในการดูแลผู้ประกอบการรับมือจากต้นทุนภาษีสหรัฐ
ครับ
นี่เรื่องนึง
เออ
เรื่องต่อมารับมือผลกระทบชายแดนกัมพูชาให้หน่อยเถอะ
ครับ
ปรับค่าไฟให้หน่อยเถอะ
เออ
ช่วยแก้ปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่าหน่อยได้ไหมนายก
เออนั่นนั่นของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าไทยเนี่ยบอกว่าเอาถ้าระยะสั้นสี่เดือนเอานี้แล้วกันเร่งเจรจาสหรัฐเนี่ยใต้กรอบภาษีของทรัมป์เนี่ยนะ
อ่า สภาอุด อ่าของเดิม
ดูแลค่าเงินบาท
อ่าเหมือนเดิม
ให้อยู่ระดับสามสี่ สามห้าตอนนี้เลยสามเอ็ดเหรอ
ครับ สามเอ็ด
สามเอ็ดเดินหน้ามาตรการคนละครึ่งนะ
อืม
ตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวยกระดับความปลอดภัยจัดงบหมื่นล้านบรรเทาความเสียหายจาก
อ่า
เอ็น พี แอล ถ้าอยู่แปดเดือนนี่ก็นับแปดเดือนคือสี่ห้าเดือนแล้วก็
อ่าอ่าระยะกลางแปดเดือน
แบบรักษาการ
ทำอะไรทำอะไรพี่วี
รักษาการอะไรด้วยเนี่ย
อ่า
เร่งคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อ่า
และอากรขาออกในเจ็ดสิบสี่ เจ็ดถึงสิบสี่วันให้ผู้ส่งออกอ๋อเพิ่มสภาพคล่องไง
ใช่
แก้ปัญหาหนี้ในระบบและนอกระบบ
นี่เห็นไหม
ข้อเสนอ
สององค์กรเนี่ยเหมือนกัน
เอามีข้อเสนอของตลาดทุนสภาตลาดทุนเฟสโก้
ตลาดทุน เร่งปฏิรูปเศรษฐกิจให้เป็นรูปธรรมให้มีเสถียรภาพผลักดันนโยบายเร่งด่วน
อืม
เร่งผลักดันไอ้ ที ไอ เอส เอ ให้เป็นบัญชีเงินออมเพื่อการลงทุนในการลดหย่อนภาษี
อ๋อที่ ครับ
นี่เพื่อส่งเสริมการออมระยะยาว คราวนี้มาดูที่กกล.มาดูที่สมาคมธนาคาร
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้เป็นเรื่องใหญ่สมาคมธนาคารบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องแก้หนึ่งค่าเงินบาทแข็งต้องแก้ สองปัญหาว่าด้วยเรื่องหนี้สินครัวเรือนต้องเร่งแก้ไขเพราะตอนนี้ รายจ่าย
ครับ
มากกว่ารายได้ของผู้คนไปแล้ว และ ว่าที่นะไม่ใช่ว่าที่ดิรอปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เอกนิตินิติพันธ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาว่ายังไงพี่วี
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเศรษฐกิจไทยณปัจจุบัน ทำสองภารกิจหลักๆหนึ่งก็คือการกระตุ้นในระยะสั้นและอันที่สองคือเมื่อกระตุ้นแล้วต้องให้มีความยั่งยืนด้วยครับ
ที่ท่านนายกให้นโยบายไว้ก็คือว่าเราจะฟื้นเศรษฐกิจไทยยังไงให้เร็ว แต่ฟื้นให้ยั่งยืนด้วย คือเราต้องฟื้นสั้นแต่ว่าให้มีผลยาวด้วย ให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้มีความยั่งยืน เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันที่เราสามารถทำได้ แก้ปัญหาเก่าๆที่เราสามารถที่จะทำได้ เรื่องหนี้ที่ท่านนายกพูดไปแล้วหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นปัญหาสะสมมานาน
โอ้
เราจะเห็นการลงมือทำตอนเนี้ยแหละพี่วีตอนนี้คิดอย่างเดียวไม่พอ
ใหญ่นะ ครับ
ต้องทททครับทำทันทีครับตอนนี้สมาคมธนาคารบอกว่าอะไร หนี้สินของประชาชนหนี้สิน เอส เอ็ม อี หนี้สินครัวเรือนเร่งแก้เถอะตรงกับที่รัฐบาลเห็นไหม
ใช่ ตรงตรง
ควรผ่อนปลนและเร่งดำเนินการให้มีสภาพคล่อง
ไอ้ไอ้นี่รัฐบาล รัฐบาลเรียกร้อง
อ่าให้มี liquidity เข้าไปในตลาดหรือมีสภาพคล่องมากขึ้น
ครับ
มันจะได้หมุนเวียนในระบบไม่ใช่ติดขัดอยู่
เออ
เร่งเพิ่มศักยภาพและขนาดทางเศรษฐกิจของไทยให้ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น เออ
ดูแลเพิ่มมูลค่าในแต่ละ sector ไม่ใช่ขายของอยู่ที่สิบบาท
sector ที่สำคัญสำคัญนะ
ให้ขายมากขึ้น
เออ
สุดท้ายสนับสนุนอุตสาหกรรมไฮเทค
ซึ่งซึ่งที่การคุยกับทางสมาคมธนาคารไทยมองว่าอุตสาหกรรมไฮเทคยังมีพื้นที่
อืม
ยังมีพื้นที่ space มากพอที่เศรษฐกิจไทยสามารถที่ขยายได้แต่ปัญหาตอนนี้คือเวลากระตุ้นเวลาดำเนินการอะไรนะมีทั้งนโยบายการเงิน
อ่า
และมีนโยบายการคลังแต่เขาบอกตอนนี้นโยบายการคลังเราดูเหมือนจะเปราะบางมีข้อจำกัดแล้ว
อ่า ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เพดานหนี้เนี่ย
อืม
ไอ้หนี้สาธารณะเนี่ยหกสิบสี่แล้วนะ
ใช่
เราขยายเพดานไปเจ็ดสิบแล้วตอนนี้หกสิบสี่แล้วนะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าสเปซหรือว่าช่องว่างของการดำเนินนโยบายการคลังนี้มีจำกัดนะปัญหาคือเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธจะมีมากพอที่จะกระตุ้นไหมนะฮะ
ใช่ ตอนนี้ชัดเจนที่สุดสมาคมธนาคาร ส่งผ่านข้อมูลไปให้รัฐบาลบอกว่าตอนนี้โจทย์ท้าทายของประเทศไทย
มีสามด้าน
มีสามเรื่อง
อันแรก
หนึ่ง โครงสร้างเศรษฐกิจเรามีความเหลื่อมล้ำกันสูง
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีรายได้สูงสุดครองสัดส่วนมากกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือเหมือนที่เราว่า จนน่ะกระจายรวยมันกระจุก
แต่ธุรกิจใหญ่มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีบทบาทใน จี ดี พี ถึง หกสิบห้า เนี่ย
เห็นไหมรวยรวยล้นฟ้าจนจนดักดาน
เหลื่อมล้ำไหมล่ะ
ไทยมีเศรษฐกิจนอกระบบสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
เกือบครึ่งครึ่งอ่ะ
เงินดำเงินใต้โต๊ะเงินนอกระบบจากการค้าการขายรายเล็กรายย่อยเนี่ยมันมากเพราะฉะนั้นจัดเก็บภาษีได้น้อย
จีดี พี เรา สิบเจ็ด ล้านล้าน
หนี้ครัวเรือนเราอยู่ในระดับสูงเมื่อรวมกับหนี้นอกระบบด้วยมันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปแล้ว
เออ ปัญหาคือขีดแข่งขันเราขีดขีดความสามารถในการแข่งขันเราลดลงและที่เขาพูดกันมากเวลาต่างชาติจะมาลงทุนก็คือว่ามันมีกฎหมายต่างๆดั้งเดิมกิโยตินต่างๆเนี่ยเยอะแยะหมดนะที่มันยังค้างค้างอยู่ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจทำให้แบบการลงทุนต่างๆหยุดชะงักเพราะเวลาจะขอสักครั้งต้องผ่านหน่วยงานโน้นผ่านหน่วยงานนี้กฎหมายเก่าๆก็ยังไม่ยกเลิกนะ
อืม อ่า อืม
มีเป็นพันๆฉบับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือเศรษฐกิจไทยต้องบอกว่าตอนนี้ติดลมนอกจากติดลมแล้วยิ่งเรื้อรังด้วยฮะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ